สมัยรุ่นเกิดสงครามมหาเอเชียบุรพาช่วง รัชกาลที่ 8 ทรงขึ้นครองราชย์ มีต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยเยอะมาก ทั้งเข้ามาทำการค้าขาย ทั้งเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ต่างๆ เพราะฉะนั้นเงินตราต่างประเทศจึงเข้ามาในประเทศไทยเยอะ ถ้าจะนำไปซื้อของ ชาวบ้านก็ต้องมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินไทย ช่วงนั้นรัฐบาลไทยมีปัญหาเรื่องการพิมพ์ธนบัตรค่ะ บริษัทโทมัสก็พิมพ์ให้เราไม่ได้ส่งมาไม่ได้ เราก็จึงพิมพ์กันเอง ช่วงข้าวยากหมากแพงการสื่อสารติดต่อต่างประเทศไม่ได้ค่ะ เราทางรัฐบาลไทยจึงได้พิมพ์ธนบัตรใช้เองนะคะ ใช้กระดาษจากโรงกระดาษ ไทยที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ โรงกระดาษอยู่ที่เมืองกาญค่ะ โรงกระดาษไทย ที่จังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็พิมพ์ตามโรงพิมพ์ต่างๆ ทั้งของรัฐบาลและก็เอกชนค่ะ โรงพิมพ์ของทหาร โรงพิมพ์ของ โรงพิมพ์ของเอกชนนะคะ คือพิมพ์แต่อยู่ในความควบคุมอยู่ในการดูแลของรัฐบาลของธนาคารไทยอ่ะ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ กระดาษรุ่นที่พิมพ์ จึงออกมาแต่ละแบบจะไม่เหมือนกัน จะมีความแตกต่างไปธนบัตรชนิดเดียวกัน แต่ก็มีความแตกต่างจากการที่แต่ละที่พิมพ์กันใส่สีไม่เท่ากันเลยประมาณนี้นะคะ ค่ะ รุ่นนี้นะคะ ที่ป้านาถบอกปลอม จะปลอมจริงปลอมไม่จริงก็ไม่รู้นะคะ แต่คือเขาตีออกมาแล้วว่าปลอมนะคะ เนี่ยค่ะ กระดาษเหมือนที่กระดาษ เหมือนกระดาษหนังสือพิมพ์อะค่ะ กระดาษสีน้ำตาล เมื่อก่อนกระดาษหนังสือพิมพ์จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะ แต่เขาการันตีนี่ไงเขาประทับตาว่าปลอมนะคะ แล้วเขาก็มี เนี่ยค่ะ ประทับลายมือ ลายนิ้วมือค่ะ ไม่ใช่ลายเซ็นนะคะ ประทับลายนิ้วมือผู้ตรวจ ป้านาถไม่เข้าใจว่าปลอมแล้วทำไมเขาไม่ยึดไปในเมื่อเขาตรวจว่าปลอม อันนี้ไม่รู้จริงๆค่ะ ถ้าใครรู้บอกหน่อยนะคะ สงสัยอะค่ะ อย่างถ้าเราเจอเหรียญปลอมที่เราเอาไปแลกธนาคารแลกกระสาบอะเขาไม่ปล่อยให้เราออกมาแน่นอนใช่ไหมคะ เขาจะยึดไปเลยของปลอม เขาจะยึดเข้ากรมเข้ากระทรวงไปเลยเอาไปทำลาย แต่อันนี้ของปลอมทำไมปล่อยออกมาแล้วมีลายเซ็นปลอม อันนี้ใบจริงคือใบนี้ น่าจะเป็นรุ่นกรมแผนที่ป้านาถเข้าใจว่าเป็นรุ่นนี้ เพราะดูแล้วเหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกันหมด จะเป็นแบบที่4แบบที่4รุ่นแบบรุ่นกรมแผนที่ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ของปลอมดูสวยกว่าใช่ไหมทุกคน อ๋อ อาจจะไม่มีตรงกลางหรือเปล่า ลายเฟืองอะ ใช่ไหม น่าจะใช่เนาะ น่าจะใช่แค่ที่ไม่มีลายเฟือง ข้างบนคือรุ่นกรมแผนที่ รุ่นกรมแผนที่นี่หมายถึงพิมพ์จากโรงพิมพ์ กรมแผนที่ทหารบกค่ะ เนี่ยค่ะ กรมแผนที่ ดูกระดาษมาก่อน ที่เราไม่มีธนบัตรรุ่นนี้ให้เห็นนะคะที่เราไม่มีธนบัตรรุ่นนี้เหลือให้เราเห็น สาเหตุเพราะนี่แหละค่ะ คุณภาพของกระดาษเขาจะชำรุดเสียหายนะคะจะไม่ทนน้ำไม่ทนอากาศนะคะไม่ทนร้อนทนฝนนะคะไม่เหมือนกับ ธนบัตร รุ่นก่อนๆที่พิมพ์จาก บริษัทโทมัสที่พิมพ์ก่อนหน้านี้นะคะพิมพ์ก่อนแต่สภาพเขายังสมบูรณ์อยู่นะคะเดี๋ยวยกเอาตัวอย่างให้ดูอย่างอันนี้ เนี่ยค่ะอันนี้จะพิมพ์จากโทมัสกระดาษเขาจะดีค่ะคุณภาพเขาจะดีอย่างนี้เหลือสมบูรณ์สวยๆอ่ะเยอะค่ะมีเยอะเลยนะคะเนี่ยค่ะเขาจะมีด้านล่างเนี่ยค่ะโทมัส เมื่อก่อนนะไม่ได้คิดอะไรแล้วก็เขียนเต็มไปหมดเลยที่ธนบัตร เขียนบ้างปั๊มบ้าง บางทีเขานับเสร็จเขาก็เซ็นกำกับเนี่ยเลอะเต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะแต่ส่วนมากจะเป็นดินสอ ก็คงจะนับกันทีแล้วก็เซ็นทับกันทีอะไรประมาณนี้ค่ะ อุ้ยเยอะจัง ว่าจะคุยเรื่องรุ่นที่แบบที่9แล้วพอหยิบอันนี้มาก็เยอะก็เลยอ่ะ ให้ชมนะคะให้ดู อันนี้ไม่บอกรายละเอียดแล้วกันให้ชมเฉยๆเนาะ อันนี้จะเป็นรัชกาลที่9แยกมา อันนี้ก็ลายน้ำพานนะเนี่ยลายน้ำพานแต่หน้าหนุ่มลายไม่ใช่ค่ะขออภัยอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นรุ่นที่3รุ่นที่3เพราะไม่มีโรยไหม ไม่มีโรยไหมนะคะมี รอเรือ รอเรือไม่มีการัน ลายน้ำผ่าน อ๋อสะท้อนแสง ค่ะใช่สะท้อนแสงไม่ค่อยชัดค่ะคือด้วยความที่ธนบัตรเขา อายุเขาเยอะนะคะคุณเสกสรรขออภัยนะคะคุณเสกสรรขออภัยนะคะด้วยความที่ธนบัตรเขาเก่าค่ะเขาเก่ามากเขาค่อนข้างเปื่อยป้านาจึงไม่เอาออกจากถุงนะคะไม่ได้นำออกจากถุงพลาสติกค่ะเพราะป้านากลัวจะชำรุดไปมากกว่านี้นะคะอ่ะ ให้ดูอย่างนี้ก็ได้จะได้ไม่สะท้อน นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้รุ่นกรมแผนที่นะคะดูให้แบบไม่สะท้อน ด้านหน้านะคะรุ่นกรมแผนที่ด้านหน้าเมื่อก่อนธนบัตรนะคะเขาจะมีวันเดือนปีผลิตไว้ที่ธนบัตรเลย ค่ะอันนี้คือปลอม คือถ้าเอาออกจากถุงอ่ะป้านาเกรงว่า หยิบแรงแล้วเดี๋ยวเขาจะติดมือเลยแหละประมาณนั้นค่ะ ค่ะรุ่นนี้คือที่บอกปลอมนะคะป้านาเข้าใจว่าน่าจะเป็นรุ่นนี้ปลอมของรุ่นนี้ค่ะเพราะทุกอย่างดูน่าจะเหมือนกันแต่เพียงแต่ ที่สังเกตชัดเจนก็คือไม่มีลายเฟืองเห็นไหมคะ ลายเฟืองตรงที่เขียนว่ารัฐบาลไทยอ่ะเงิน ธนบัตรนี้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะคะป้านาพยายามหลบแสงหรือจะเอาแสงไฟไปไกลๆมืดไหม เอาแสงไฟไปแล้วมืดไหม คุณบุญยืน สวัสดีครับผมทักแชทไปแล้วค่ะเดี๋ยวป้านัทให้ลิงก์ไลน์ติดต่อนะเดี๋ยววันนี้ป้านัทเมื่อวานนี้ป้านัทไปหาแล้วเมื่อวานป้านัทไปหาป้านัทพยายามเข้าช่องแล้วเข้าไม่ได้ป้านัทเข้าได้อยู่ช่องของคุณอะไรกันไม่รู้สองช่องป้านัทก็เข้าไปทักค่ะแต่ป้านัทงงๆว่าป้านัทเข้าช่องไม่ได้เพราะเข้าจากตรงนี้เลยกดที่ชื่อเลยก็ไม่ไป นะคะเดี๋ยววันนี้พยายามใหม่ค่ะ ดูต่ออันนี้ รุ่นรัชกาลที่9แยกมาก่อน1 บาทโทมัสรัชกาลที่9อะไรน้ำผ่านมีเยอะ นี่ค่ะอันนี้เป็นรุ่นอเมริกานะคะช่วงนั้นที่นั่นแหละค่ะบริษัทโทมัสก็พิมพ์ให้เราไม่ได้เขา บริษัทเขาโดนสงคราม ได้ผลกระทบต่อสงครามนะคะบริษัทมีความเสียหายเป็นบางส่วน พิมพ์ธนบัตรให้เราไม่ได้แต่เขาก็ติดต่อบริษัทนี้ให้นะคะเราจึงเรียกรุ่นนี้ว่ารุ่นอเมริการุ่นนี้ไม่ค่อยได้รับความนิยมค่ะราคาไม่ค่อยสูงนะคะ ไม่เหมือนรุ่นอื่นๆอันนี้ร9อันนี้ก็รัชกาลที่8รุ่นที่เท่าไหร่นอ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นที่4อ่ะลืมไปขอโทษที เห็นไหมคะรูโบเลย ด้วยความที่กระดาษอันนี้คือพิมพ์จากโรงพิมพ์ของประเทศไทยโรงพิมพ์ในประเทศไทยที่หาได้ในประเทศนะคะ